สวัสดีค่ะพบกับข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะทางอาชีวะมีการจัดสอบครูผู้ช่วยค่ะภายใต้มาตรการคุมเข้มตามหลักเกณฑ์ที่ทางกคศ.กำหนดและมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ได้จัดสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาณสนามสอบศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ โดยทางด้านนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เปิดเผยว่าตนได้รับรายงานจากเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาดร.สุเทพแก่งสันเทียในการตรวจสนามสอบครูผู้ช่วยในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาซึ่งเป็นสนามสอบหลักนะคะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีตามหลักเกณฑ์ที่ทางกคศ.ได้วางระเบียบไว้และเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ค่ะ นอกจากนี้ค่ะเพื่อไม่ให้เกิดการเคลื่อนย้ายของผู้เข้าสอบในการเดินทางไปสอบในจังหวัดอื่นที่ได้ยื่นใบสมัครไว้สอศ.จึงได้จัดสนามสอบเป็นรายจังหวัดรวมทั้งสิ้น 76 แห่งโดยให้ผู้สมัครสามารถเลือกจังหวัดที่ประสงค์จะเข้าสอบได้ด้วยตนเองและมีผู้บริหารระดับสูงของสอศ.จากส่วนกลางนะคะเข้าไปตรวจเยี่ยมความเรียบร้อยของสนามสอบในทุกภูมิภาค สำหรับทางด้านดร.สุเทพแก่งสันเทียเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าการสอบในครั้งนี้มีผู้มีสิทธิสอบทั้งสิ้นจำนวน 51,417 คน 75 กลุ่มวิชาค่ะมีจำนวนคนเข้าสอบทั้งสิ้น 43,453 คนคิดเป็นผู้เข้าสอบร้อยละ 84.51 สำหรับผู้ที่ไม่มาสอบนะคะ 7,964 คนคิดเป็นร้อยละ 15.49 ค่ะ สำหรับตำแหน่งในครั้งนี้นะคะมีตำแหน่งรองรับถึง 483 อัตรา สำหรับการสอบในช่วงเช้าเป็นการสอบภาคกวัดความรู้ความสามารถทั่วไปได้แก่ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ทักษะภาษาอังกฤษความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีค่ะ ในช่วงบ่ายเป็นการสอบภาคขอตามมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพได้แก่มาตรฐานความรู้ทั่วไปในการจัดการเรียนการสอนความรู้ในเนื้อหาวิชาที่สอนและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานและแนวทางการปฏิรูปการศึกษาค่ะ ทั้งนี้นะคะมีการตรวจผู้เข้าสอบอย่างเข้มงวดทั้งเรื่องของการแต่งกายสิ่งที่ต้องเตรียมไปในวันสอบคัดเลือกสิ่งที่ห้ามนำเข้าห้องสอบข้อปฏิบัติก่อนเข้าห้องสอบและข้อปฏิบัติในเวลาสอบค่ะ
ครับเท่าที่มา ตรวจสอบสนามสอบกลางที่ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์ที่รังสิตนะครับซึ่ง มีผู้เข้าสอบที่สนามแห่งนี้ประมาณ 3,400 คนนะครับจาก2จังหวัดก็คือ จังหวัดปทุมธานีและก็กรุงเทพมหานครนะครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับตั้งแต่กระบวนการ คัดกรองนะครับเข้ามาสู่สนามสอบแล้วก็การจัดการในสนามสอบในห้องสอบนะครับซึ่งจะมีทั้งห้องสอบรวมห้องสอบย่อยแล้วก็ห้องสอบพิเศษสำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับก็ดำเนินการด้วยความเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของการสอบครูผู้ช่วย รอบทั่วไปรอบนี้เราจัดสนามสอบตามจังหวัดต่างๆนี่ทั้งหมด 76 จังหวัดด้วยกัน 76 ศูนย์ด้วยกันนะครับ ซึ่งเท่าที่ได้รับรายงานมาก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยทั้ง 76 ศูนย์ที่เราดำเนินการนะครับก็ได้รับความร่วมมือ อนุเคราะห์จากคณะกรรมการควบคุมโรคของแต่ละจังหวัดได้เข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของการคัดกรอง ก็ นำเรียนให้ท่านได้รับทราบว่าจริงๆแล้วในห้องสอบของเราเนี่ยจะจัดเป็น3กลุ่มด้วยกันก็คือห้องสอบทั่วไป สำหรับผู้ที่ไม่มีภาวะ ความเสี่ยงในเรื่องของโควิด -19 นะครับกับห้องสอบที่2เป็นห้องสอบพิเศษนะครับสำหรับ กลุ่มที่มีภาวะความเสี่ยงนะครับแล้วก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นห้องสอบ ที่ ห้องที่มีมาตรการในเรื่องของการป้องกันสูงนะครับสำหรับที่ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงจริงๆที่เข้ามาสอบนะครับ
นอกจากนี้ค่ะเพื่อเป็นการป้องกันเฝ้าระวังและควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 สอส.ได้ปฏิบัติตามแนวทางของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเช่น การทำความสะอาดฆ่าเชื้อสนามสอบและพื้นที่ผิวสัมผัสต่างๆทั้งก่อนสอบระหว่างสอบและหลังจากการสอบค่ะ การจัดโต๊ะเก้าอี้ของผู้ที่มีสิทธิสอบให้เว้นระยะห่างการจัดจุดวัดอุณหภูมิของผู้เข้ารับการสอบในทุกทางเข้าอาคารสนามสอบการจัดเตรียมเจลแอลกอฮอล์ล้างมือการจัดเจ้าหน้าที่เพื่อแนะนำและอำนวยความสะดวกในทุกสนามสอบ อีกทั้งค่ะยังได้มีการจัดห้องสำรองสำหรับกลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อหรือผู้ที่เพิ่งหายป่วยและห้องพิเศษสำหรับผู้ที่ตรวจ ATK มีผลเป็นบวกนะคะเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้มีสิทธิสอบสามารถเข้าสอบได้ ทั้งนี้ผู้เข้าสอบทุกรายจะต้องนำใบรับรองหรือเอกสารหลักฐานผลการตรวจที่ยืนยันว่าไม่มีเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ก่อนการสอบในระยะเวลาไม่เกิน 48 ชั่วโมงซึ่งตั้งแต่วันที่ 28 มกราคม 2565 จนถึงวันสอบค่ะ โดยการตรวจแบบ RT-PCR หรือการตรวจแบบ ATK จากสถานพยาบาลมาแสดงเพื่อเข้ารับการสอบแข่งขัน และก่อนเข้าสนามสอบจะต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้ค่ะ สอส.จะประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือกภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งและวิชาชีพ หรือภาคคอ รวมไปถึงวันเวลาสถานที่สอบ โดยจะประกาศให้ทราบภายในวันจันทร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ ผ่านทางเว็บไซต์ ipa.vec.go.th หรือที่เว็บไซต์ www.vec.go.th ค่ะ